มอบของที่ระลึกครับ
FC ก็ใจดีทุกคน
เบอร์ด้วยนะครับ
ให้ลุงพลป้าแต๋น
ได้ทุกคนเลยนะครับ
เซอร์ไพรส์กันทั้งชุดเลยครับวันนี้
ได้กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน
นี่ ใส่เสื้อสีสวยเลย
เดี๋ยวถ้าลุงพลถูก30 ล้านจะเอาเงินนี้ใส่นี้หมดประมาณเนี้ย
ใส่เช็คครับ
ใส่เช็คใส่เช็คหมุนๆเอาเนาะ
เออ
เจ้าของร้านนี่ก็รู้จักไซส์ลุงพลพอดีเลย
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอดครับนะครับไอดี
สอง ใช่ไหมสองคนใช่ไหม อ้าวแล้วแฟนอ่ะเอาเราโอเค ลูกเห็นเลย เห็นเอาอยู่บ่นี่
เอาอยู่วะ นี่ครับ
เหลืออีกแน่
ยอดเลยครับ
นอนอยู่รถเลยพี่
ไปรับเสื้อเปล่า
ความอบอุ่นนะครับระหว่างยูทูบเบอร์ด้วยกัน
ไม่ให้
นี่ครับพี่น้องเป็นแจกยูทูบเบอร์
เหลือไว้ให้
พี่น้องเลย
พี่เสกพี่เสกครับฝากหน่อยครับ
ยังไม่พอยังไม่พอ
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับมีอีกครับมีอีกนะครับ
เป็นตัวแทนรับไว้หน่อยยูทูบเบอร์ไว้ให้คนที่ไม่มา
มีใครยังไม่มา
ของคุณตามมีอะไรอีกครับคุณตามครับ
ตามมาไปไหน
เป้เลยเนาะ
รับตอนนี้เลยใครไม่มาก็รับผิดชอบ
พี่เป้ด้วย
ยังมีอีก
นี่นะครับแจกทุกท่าน ทุกท่านเลยครับวันนี้ โอ้
แล้วก็มูไนมูไน
สวยสวยสวย
ใครรับ
แล้วคนได้สวยๆครับ
ตามนะติดตามนะติดตามมา ได้เลยเหรอ
ตามไปแล้ว
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ชุดครับมีชุดครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใช่ไหม
โอ้
ยูทูบจบตอนนี้นะคะ
ให้ลุงพลป้าแตนนะครับ5,000 บาท
โอ้โห
โอ้
คุณมุกนะครับ
โจหน่อย
จากไหนจากไหนมอบให้นะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าให้คนนะครับ
คุณฮุกนะครับ
ใช่ไหม
ที่ให้ครั้งหนึ่ง
ครั้งนึงใช่ไหม
ใช่ให้ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ถูกลอตเตอรี่จากเจ้าแม่
ทำไมคุณมุกโชคดีขอบคุณมากๆเลย ขอให้โชคดี
เนี่ยครับ
ทุกงวดเลย
เซอร์ไพรส์รอบค่ำเลยครับวันนี้
ด้วยนะ ให้หนูถูกด้วยสาธุ
ดูเลขครับซูมดูเลขครับว่าเลขท้ายตัวอะไรครับ
เงิน5,000 บาทนะครับ ให้ลุงกับป้านะครับ
ขอให้โชคดีทุกงวดนะคะ คุณมุก
อ้าว นะครับ
จะไปทำห้องน้ำเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ
ทำบุญ27พอดีเนาะ
ดูหน้าลุงพลว่าอยากถือจัง
สมแบ่ยังไม่สมแบ่
กฐินเยอะมากเลย
คนได้ถือเงินแป๊บเดียวครับตัวนี้ผ่านไปแล้วเงินกำลังจะไหลไป
อ๋อสมแบ่อยู่พุ่นบ่
นะครับ ก็เชิญเมื่อนครับวันนี้นะครับมาถึงบ้าน
แต่ว่าวางแผนอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยเป็น
พี่เสก
เก็บอย่างเดียว
เหลืออะไรอยู่เนาะ
โอ้อยากเห็นเลขท้ายในแบงค์พันอย่างเลยครับ
หลายใบนะ
ครับ โชว์สักใบก็ได้ครับ ผมจะซูมเข้าไปดูว่ามันเลขอะไร
ผมก็มากลับมาแล้ว
ครับซูมเข้าไปเบิ่ง
ป้าเก็บไว้อยู่นะคะเหลืออยู่นะ
เลขเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนี่ยลุ้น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 
ลุ้นแน่ลุ้นแน่
ซูมเข้าไปเบิ้งครับ
เลขท้าย
นี่เห็นแล้วครับพี่น้อง
เห็นหรือเปล่า
เห็นครับของโคเห็น
04
เออ2004 เลขหน้าเพิ่นเลยครับ
สี่
ส่วนมาก FC ดวงดี
027 นี่แหละครับ
027
นี่แหละครับพี่น้อง
หนูเป็นคนส่อง
โชว์ทางนี้หน่อย
มอบโชคมอบโชค
โชว์หน่อยโชว์หน่อยกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวช่องเมเดย์ช่อง
สองสาม
นี่
โอเคครับ
นี่แหละครับเพิ่นมอบโศกครับ004ได้พี่น้องอย่าลืม
ให้จ่าเอ็มด้วยเนาะกระเป๋า
โอ้ลำรวย
ของกาแฟใครเอาไว้ให้กาแฟ
ป้าถูกบ้างนะ
คุณกีนะใครเอาไว้อ่ะ
คนไหน
อ๋อช่อง
เออ
กุศลมีให้ทุก
ฟังเสียงกับแกหองมาหองจากเถอพี่น้อง
กาแฟช่องกาแฟกกอก
ของสี่
ช่องกาแฟใครรับหน่อยใครอยู่ใกล้
พี่จิมมี่เบอร์ร้าน
ไม่ต้องลองไม่ต้องหรอกแค่นี้ผมไม่รู้ไลฟ์สดกี่ช่องแล้วรู้หมดแล้ว
ครับ
ตังคุณ
เพิ่นเขาเข้ามาเม้นเอา
นี่ป้าจะใส่เองก่อน
ไปเอาพี่จิมมี่
เอาตังค์เหรอ
นะครับหลาย ๆ ช่องนะครับก็
พี่จิมมี่ไปเอาไอ้
มีของพี่โจครับ
พี่กิพี่โจ
ได้ไหม
พี่โจได้หรือยังพี่กิ
ไม่เอายัง
พี่โจได้แล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
พี่กิ
พี่โจ
พี่โจไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวผมรับแทนก็ได้ครับ
โอเคจ้ะพี่โจนะโอเคเดี๋ยวมาครบแล้วนะ
เลยครับผมโอ้ยเจอดีเท้า
เดี๋ยวไปให้ไปถอนปลาลองปลาลองปลาถอน
น่ามอบเพื่อไปลองประถอนนะบัด
ก็ลอง
นำไปเบิ้งนำไปเบิ้งพี่น้องนำไปเบิ้งนะนำไปเบิ้งเฮ้ยป้าจำลองป้าถอนโอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แล้วก็ป้าจำลองกับป้าถอนนะพี่น้อง
แป๊บนึงนะครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เก็บเหรียญนะเก็บแบงค์ได้
FC มอบนะครับของที่ระลึกให้กับป้าจำลองกับป้าถอนนะครับนี่นะครับ เราจะพามาดูนะครับอ้าวโอเคครับ